และนี่คือ ตำนานบทใหม่ ของเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวน้อย ที่เราเนี่ยเรียกมันว่า เจ้าแมลงอึนั่นเอง เอาละครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Sweet Home และเกมนี้ไม่ใช่เกมผีแต่อย่างใดนะเฟ้ยมันเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับจำลองการเป็นชีวิตของเจ้าแมลงอึใช่การที่เราจะเป็นแมลงอึนั้นเนี่ยนะสิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างคุณผู้ชมคือการเก็บก้อนอึเศษอึเพื่อไปปั้นรวมเป็นก้อนใหญ่เพื่อเอากลับไปกินอย่างอิ่มหนำสำราญใจที่บ้านเดี๋ยวนะเงาอะไรนี่พาดผ่านเสียงแบบนี้ อีกาแน่แน่แหมบอกเลยว่าข้านะมีพลังความสามารถในการมุดก้อนอึอยู่เฟ้ยแกไม่สามารถจิกทะลุก้อนอึอันที่ข้านั้นอัดแน่นมาด้วยความตั้งใจหรอกข้าจะบอกให้เอาละครับเราเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องรวบรวมนะฮะก้อนอึของเราให้ใหญ่ขึ้นให้หอมหวนชวนชิมขึ้นสำหรับใครที่กำลังกินข้าวอยู่นะครับโปรดรับประทานข้าวในเวลาถัดไปเพราะว่าท่านกำลังดูสิ่งมีชีวิตกำลังเก็บก้อนอึอยู่นั่นเองฮะผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะกับการกินข้าวของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเอาล่ะภารกิจของเรานะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ย นำเจ้าอึปั้นของเราเนี่ยนะฮะที่อุตส่าห์สะสมมานะครับ ไปส่ง ใน Home Sweet Home ของเขาอีกามาอีกแล้วมุดเข้าก้อนอึก่อนโอ้ยอันตรายจริงเชียวบนโลกนี้ช่างมีแต่สิ่งที่อันตรายไม่ว่าจะเป็นอีกาหรือว่าอะไรวะ จากที่มองก็ยังไม่เห็นสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นนอกจากอีกาที่มันจะมาบินโฉบเรา รู้สึกว่าเวลาเราเข็นไปเนี่ยก้อนหินนี่วะ เราเข็นไปเนี่ยก้อนอึของเราเนี่ยจะค่อยๆเล็กลงด้วยนะคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยมองไม่เห็นเลยมุมเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเรียกว่านะครับก็เราเนี่ยจะต้องคอยเก็บก้อนอึนะฮะเพื่อให้ก้อนอึของเราเนี่ยใหญ่โตและมั่นคงแข็งแรงเหมาะแก่การเป็นที่หลบภัยต่ออีกาของเรานั่นเอง <laughs> บอกแล้วว่าช่างหอมหวนชวนชิมเสียนี่กระไรใช่ไหมคุณผู้ชมเอาละฮะ เราเนี่ยก็จะเก็บโอ้คุณผู้ชมฮะดูก้อนอึสิโอ้ยอีกามาอีกแล้วผมนี่นะอยากจะหยิบก้อนอึเขวี้ยงใส่หน้าอีกามันซะเหลือเกิน หมั่นไส้ ไปแล้วโอเคอีกามันไปแล้วคุณผู้ชมดันต่อครับไปครับไปกันเรื่อยๆครับบอกแล้วว่าผมเนี่ยนะจะพาก้อนอึอันนี้ไปยังฝั่งฝันให้จงได้นี่เรายังไม่โดนอีกากินใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวนะ ช่วงนี้เนี่ยข้ามองเศษอึไม่เห็นเลยคุณผู้ชมจะว่าไปเนี่ยภาพมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจนวะเนี่ยฮะ เอาล่ะเดี๋ยวนะข้างหน้านั้นมันแม่น้ำนี่เดี๋ยว หยุดก้อนอึเอ้ยหยุดก่อนโอ้ยกลิ้งแบบนี้อันตรายมากๆครับถ้าสมมติว่าเราเนี่ยผ่านแม่น้ำนี้ไปไม่ได้แล้วก็ อึมันจะจมน้ำหรือเปล่าวะ ถ้าเราจมน้ำไปเนี่ยอึมันจะจมน้ำหรือโอ้ยโอ้ยอีกามาอีกแล้ว อันตรายโอ้ยยังจะจิกได้อีกนะเนี่ยขนาดข้าอยู่ในก้อนอึ3 ทีแล้วนะเฟ้ย เอาละไปแล้วอ๋อรู้สึกว่าอีกาจะจิกเรา3 ทีนะ โอเคครับก้อนอึใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวนะ อะ โอ้ถือว่าเราโชคดีมากๆครับที่เรามาตรงท่อนซุงพอดีนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นเศษอึบอกเลยว่าเราจะปล่อยไปไม่ได้ครับมันคืออาหารอันโอชาของเรานั่นเองครับคุณผู้ชมฮะ <laughs> จะว่าไปเนี่ย ข้ามาจำลองเป็นชีวิตเป็นแมลงอึทำไมวะเนี่ยฮะเผื่อไว้ชาติหน้าหรือไงฮะ แบบว่าถ้าสมมุติว่าผมโดนรถ บรรทุกชนตายไปเนี่ยเกิดต่างโลกเนี่ยผมอาจจะได้กลายเป็นแมลงอึก็เป็นได้นะคุณผู้ชมข้าคือแมลงอึที่แข็งแกร่งที่สุดในต่างโลกอะไรแบบนี้งั้นเหรอไม่โอ้ยอีกามาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห อันตรายจริงเชียวน่ะ จะว่าไปคุณผู้ชม Home Sweet Home ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน ใช่ครับเราเนี่ยจะต้องเข็นก้อนอึไปที่บ้านแสนรักของเรานะครับแต่ด้วย common sense ของผมเนี่ยเดี๋ยวนะสีชมพูเราเห็นเส้นทางสีชมพูด้านหน้าน่าจะเป็นเส้นทางพาเราไปสู่สวรรค์อย่างแน่นอนคุณผู้ชมคิดว่างั้นไหม ใช่พี่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข็นเจ้าก้อนอึของเราเนี่ยให้เข้าไปอยู่บนเส้นทางสีชมพูก่อนและเราเนี่ยค่อยคิดกันว่าเราจะไปไหนต่อจะว่าไปก้อนอึเรามันเล็กลงอีกแล้วไหมเนี่ยเอาละค่ะเจอก้อนอึอยู่ข้างหน้านี่ เห็นไหมคุณผู้ชมกลิ่นมันจึงหอมรันจวนใจได้กลิ่นไหมคุณผู้ชมสัมผัสโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกามาอีกามาหลบก่อนโอ้โห ข้ากำลังจะให้คุณผู้ชมสัมผัสกลิ่นเลยนะเนี่ย เฮ้ย แย่มาก เอาละลงมา นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นออร่ากลิ่นมันไหมแวบโอ้โหคุณผู้ชมฮะดูกลิ่นดูกลิ่น หอมชื่นใจเอาละรวบรวมมาก้อนใหญ่เลยฮะเราเนี่ยก็จะเข็นขึ้นเส้นทางสีชมพูกันเลย ไปขึ้นไปลูกพ่อขึ้นไปเจ้าก้อนเอิบเอิบโอ้ยหนักเหลือเกินโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้งเอิบโอ้ยขึ้นมาแล้ว เอาละคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเราเนี่ยพามาบนเส้นทางสีชมพูนะครับ เสียงอะไรอะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ผมคิดไปเองใช่ไหมผมหลอนใช่ไหมเอาละเส้นทางสีชมพูเนี่ยมีทั้งสองฝั่งนะครับแต่ฝั่งนั้นเนี่ยมันดูเหมือนว่ามีกำแพงอันแข็งแกร่งกั้นเรียกว่ายิ่งกว่ากำแพงไททันกันอีก ไม่รู้ว่าจะมีไททันโผล่มาหรือเปล่าโอ๊ยอีกามาอีกแล้วหลบก่อนเฮ้ยอันตรายมากๆแหมจะปล่อยให้ข้าแมลงอืดตัวน้อยนั้นชมนกชมไม้ชมบรรยากาศรอบตัวหน่อยก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมว่างั้นไหม เอาละครับ รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นทางนี้รู้สึกว่าเพราะว่าผมเนี่ยเห็นมันมีเหมือนกังหันลมนะฮะตอนที่เราเข็นมาเนี่ยเราเนี่ยเห็นกังหันลมอยู่โอ้โหเดี๋ยวนะ และเนินมันสูงอย่างนี้เนี่ย ด้วยพละกำลังของแมลงเขาบอกว่าแมลงเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพละกำลังมากกว่ามนุษย์สามารถยกของได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง40 เท่าและข้าก็จะเข็นมันขึ้นไปให้จงได้ ขึ้นไปขึ้นไป ยังไม่ขึ้นไปอีกคุณผู้ชมขึ้นเร็วอีกาไปกิ่งว้ายลวงไปแล้วคุณผู้ชมไม่นะก้อนอึของข้าโอ้ยอีกามาด้วยเร็วก้อนอึอย่าหนีข้าโอ้ยโดนกัดสองทีแล้วโดนอีกาจิกสองทีแล้วเอาละหลบได้ครับ อุ้ย รอดได้ไงเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมฮะการขึ้นนี่มันช่างยากเย็นเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับโอ้โหเก็บก้อนอึก่อนครับรู้สึกว่าก้อนอึของเราเนี่ยเล็กลงมามากๆเลยอ่ะ อันตรายจริงเชียวเอาล่ะผมคิดว่าเราควรจะหาเศษก้อนอึเพิ่มไหมเอาล่ะผมเห็นแล้วเศษก้อนอึตรงนั้น มาเก็บก่อน แวบเอาล่ะเก็บมับเข้าให้และข้าก็จะเอาไปรวมในก้อนอึของข้าเพื่อที่จะให้ก้อนอึของข้านั้นใหญ่ยิ่งขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเราไปทางขวาใช่ปะพอไปทางขวาเนี่ยด้วยความสมดุลที่มันล่วงหล่นเนี่ยนะฮะมันทำให้ตัวเราเนี่ยกิ้งเจ้าลูกบอลอึของเราเนี่ยล่วงลงมาฉะนั้นฮะ เมื่อกี้เราสำรวจเราดันขึ้นไปตรงนี้เราผ่านเราอุ๊มาอีกแล้ว เราผ่านแง่งนี้ได้เนี่ยแต่เราไปทางขวาทางขวาเนี่ยมันดูไม่ชันนะแต่เราไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะเทลงมาด้านขวาทำให้เราเนี่ยตกฉะนั้นเนี่ยผมจะลองเสี่ยงกับด้านชันดูด้านซ้ายเว้ยว่าเราเนี่ยสามารถเข็นขึ้นไปได้หรือเปล่าคุณผู้ชม เอาล่ะด้วยความแข็งแกร่งของแมลงอือยังข้านั้นโอ้เดี๋ยวนะด้านนี้ก็ดูอันตรายเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมฮะเข็นขึ้นไป นั่นแหละตรงนี้แหละข้าเชื่อว่าแกทำได้เจ้าแมลง ไม่ใช่อย่างนั้นเข็นขึ้นไปตรงเนี้ย เฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยโอ้ขึ้นมาได้ โอ้ข้ารอดเอาละคุณผู้ชมฮะอีกโอ้โห มันชันหนักกว่าเดิมยังไงไม่รู้คุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวอีกอะ เดี๋ยวนะ ลูกบอลอึข้าเล็กขนาดนี้เนี่ยแล้วข้าจะรอดหรือเปล่าวะ น่าจะรอดมันน่าจะจิกผ่านมาไม่ได้แต่เราเนี่ยจะเข็นขึ้นไปได้หรือไม่เอาละครับความชันแบบนี้ ความชันแบบนี้แต่ลูกบอลอึข้านะก้อนเล็กข้าสามารถเอาละคุณผู้ชมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตอนนี้เราผ่านขึ้นมาตรงนี้แล้วโอ้ลูกบอลเราเล็กมากๆครับโอ้เดี๋ยวนะมีก้อนอึอะไรให้ไหมเนี่ยนี่คือถึงหรือยังนี่คือเราผ่านหรือยังอ่ะอย่าบอกนะว่าผ่านแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้ นี่เป็นเกมที่ง่ายมากๆเลยอ่ะ Very easy Home Sweet Home ชื่อเหมือนเกมผีมากเลยอะ ให้กดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อเล่นอีกครั้งถามจริง จะให้ข้าเล่นอีกครั้งงั้นเหรอ ฝันไปเถอะเอาละครับคุณผู้ชมฮะสำหรับเกมนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นเกมที่ผู้พัฒนาเนี่ยทำเหมือนว่าเป็น demo ออกมาให้เราเนี่ยได้เล่นกันฟรีๆผมบอกไปหรือยังวะเหมือนจะบอกไปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี่ยทิ้งไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างและถ้าอยากเล่นเนี่ยก็ไปกดเล่นกันได้สำหรับใครที่เล่นไม่ผ่านแล้วก็อย่าเพิ่งหัวร้อนเอาจริงถามว่ายากไหมมันก็ยากนิดนึงแต่ถ้าสมมุติเรารู้ทริคแล้วก็มีความพยายามเขาบอกว่าความพยายามนั้นไม่เคยทำร้ายใครคุณน่าจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน มั้ง ใช่ผมคิดว่าเอาจริงนะมันก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของมนุษยชาติของเราหรือเปล่าวะด้วยความที่เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ประเสริฐการที่เราเนี่ยจะลงมาจุ้มปุ๊กกลายเป็นแมลงอึสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปคุณผู้ชมใช่ไหมแล้วก็นะฮะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาเกม indy แปลกๆใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้ฮากันอีกนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะแมลงอึขอตัวลามุดอึแป๊บหนึ่งลาจ้า